ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนผมตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟสวนตาหวานครับ
ชื่อเลยบ้านโต บ้านโตคอฟฟี่แอนด์สวนตาหวาน
อ๋อ อ๋อสวนตาหวานแต่ชื่อร้านกาแฟชื่อว่าบ้านโต คอฟฟี่ แอนด์เค้กครับ แต่ถ้าสวนคือสวนตาหวานแล้วก็มีรีสอร์ทนะผมหลังคืนละ500 บาทครับ นี่ตรงนี้เป็นร้านกาแฟผมร้านกาแฟบ้านโต มีหลักกิโลให้เช็คอินด้วยนะครับ จุดถ่ายรูปด้วย ตรงนี้น่าเป็นสวนตะหวานเนาะสวนตรงนี้ทั้งหมดคือสวนตะหวาน
ข้างหลังอะมีเงาะมี
ได้สองแบบทั้งได้นั่งร้านกาแฟด้วย แล้วก็ได้ชมสวนด้วยครับ ช่วงเย็นน่าจะมี สามารถไอ้นี่ได้เนาะร้องรำทำเพลงได้ แล้วก็มีชั้น เป็นดาดฟ้าด้านบนนะครับผมสามารถขึ้นไป ชมวิวได้ครับ นั่งกินกาแฟ นั่งทานขนมอะไรกันได้ครับผม แล้วก็นี่เป็น ที่พักครับผมคืนละ500 บาท ดูจากตามป้ายนะ คืนละ500 บาท แต่ผมยังไม่แน่ใจว่า ราคาตามนั้นหรือไม่ แล้วคิดว่าน่าจะมี ดูแล้วน่าจะมีพวก กาแฟ แล้วก็ไมโลโอวัลตินน่าจะทานบริเวณนี้ทั้งหมดนะ เพราะว่าสังเกตว่ามีตรงนี้ และอาจจะมีขนมปังนะครับผม อาจจะมีอาหารเช้าเป็นพวกประมาณนี้ด้วยครับสำหรับที่พักนี้ผมแต่ผมยังไม่ได้ถาม เจ้าของครับ ว่ายังไง สั่งกาแฟแล้วก็ สั่ง อะไรนะ ชากุหลาบมาเนาะ แล้วก็ ทุเรียนปั่น ซึ่งเป็นทุเรียนพื้นเมืองของที่นี่ครับเป็นหมอนทอง หมอนทองของอำเภอทานโตเนี่ยนะฮะของยะลานี่นะครับผมเพราะตรงนี้อยู่บริเวณส่วนของอำเภอทานโตอยู่จังหวัดยะลาครับผมไปอีกนิดนึงก็จะเข้าเขตเบตงแล้วครับ ภาพบรรยากาศ ร้านกาแฟแล้วก็บวกกับสวน แล้วก็ที่พัก สวยๆริมโค้งนะผมเทโค้งมาก็จะเห็นเลย ทางนู้นก็ไปทางยะลาไปอำเภอทานโตไปทางจุดชมวิวเวน จุดชมวิวเวนเขื่อนบานลานครับผม ส่วนทางนี้ก็ไป ในเขตอำเภอเบตงครับ เข้าตัวเมืองเบตงไปครับ นะ บ้านโตครับผม Coffee and Cake ครับผม ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ รีวิวร้านกาแฟสวยๆ ก่อนเข้าตัวเมืองเบตง 47 กิโลครับ